สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าพวกโรงงานที่เขารับทำของแบบทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ย เขาไปรู้ได้ยังไงว่าต้นทุนจริงๆมันเท่าไหร่กันแน่ วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาไขปริศนานี้ไปด้วยกัน กรณีศึกษาแบบเต็มๆของการคิดต้นทุนงานสั่งทำ เราจะตามติดเส้นทางของต้นทุนทุกบาททุกสตางค์ไปทีละสเต็ปแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ รับรองว่าพอจบแล้วเนี่ยจะเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ด้วยตัวเองแน่นอนค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ บริษัทที่ทำของตามสั่งที่แต่ละชิ้นหน้าตาไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ built-in สวยๆสักชิ้นหนึ่งคำถามคือ แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าต้นทุนที่แท้จริงของเจ้าโต๊ะตัวเนี้ย หรือว่าเก้าอี้ตัวนั้นน่ะมันเท่าไหร่กันแน่คำถามนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลย เราจะมาตามติดเรื่องราวของโปรเจกต์ที่เราตั้งชื่อว่างานหมายเลข 701 ไปด้วยกันผ่าน 5 สเต็ปหลัก 1 ก็คือการเริ่มวางเคสกันก่อน 2 คือการสะสมต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงๆ 3. การจัดสรรค่าใช้จ่าย 4 คือตอนที่งานเสร็จแล้วก็ขายออกไป และสุดท้ายขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลย คือการปรับปรุงตัวเลขตอนท้าย มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย มาดูเคสของเรากัน สมมุติตัวเองนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ในโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เพิ่งได้รับออเดอร์มาเลย เป็นโต๊ะประชุมแบบสั่งทำพิเศษ ซึ่งเราจะให้รหัสโปรเจกต์นี้ว่างานที่ 701 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามติดชีวิตของเจ้าตัวนี้กัน ตั้งแต่เป็นแค่ไม้กระดาน ไปจนถึงวันที่มันกลายเป็นโต๊ะสวยๆ พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปต่อกันนะคะ ต้องมาทำความเข้าใจกฎเหล็ก 2 ข้อของการคิดต้นทุนแบบนี้กันก่อนสำคัญมากเลยนะ ข้อแรกเลย ต้นทุนทางตรงก็คือพวกค่าวัตถุดิบ ค่าแรงงาน ที่เราบอกได้ชัดๆเลยว่าใช้ไปกับงานชิ้นนี้เท่าไหร่ อันนี้ง่ายๆค่ะ เกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ก็บันทึกตามนั้นเลยเป๊ะๆ แต่ข้อ2นี่แหละค่ะที่เป็นไฮไลท์ คือต้นทุนทางอ้อม หรือที่เขาเรียกกันว่าค่าใช้จ่ายการผลิต นึกภาพตามนะคะ พวกค่าไฟในโรงงาน ค่าน้ำ ค่าเช่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าโต๊ะตัวนี้ใช้ไฟไปกี่บาท มันยากใช่ไหมคะ เพราะงั้นเราเลยต้องใช้วิธีประมาณการค่ะ คือตั้งอัตราประมาณการขึ้นมาล่วงหน้า เพื่อเอามาปันส่วนต้นทุนพวกนี้เข้าไปในงานแต่ละชิ้นแทนสำหรับเคสของเราในวันนี้นะคะ โรงงานของเราเนี่ยได้กำหนดอัตราประมาณการตัวนี้ไว้ที่ 40 บาทต่อทุกๆ 1 ชั่วโมงของแรงงานทางตรงที่ใช้ไป ย้ำนะคะ 40 บาทต่อชั่วโมงแรงงาน จำตัวเลขนี้ไว้ให้แม่นๆเลย เพราะมันคือเครื่องมือสำคัญที่เราจะใช้กันตลอดทั้งเรื่องเลย มาต่อกันที่ส่วนที่ 2 เลยค่ะ การสะสมต้นทุนตามจริง ทีนี้เราจะมาเริ่มลงมือบันทึกต้นทุนของจริงที่เกิดขึ้นในโรงงานกันแล้วค่ะ เริ่มจากเรื่องของวัตถุดิบก่อนเลยนะคะ ดูรายการชุดแรก เราไปซื้อวัตถุดิบมาก่อนเลย 150,000 บาท ในทางบัญชีเราก็จะเดบิตวัตถุดิบเพิ่มเข้ามาในสต็อก แล้วก็เครดิตเจ้าหนี้การค้า เพราะเรายังไม่ได้จ่ายเงิน ทีนี้พอจะเริ่มผลิต ดูรายการชุดที่ 2 ต่อเลยค่ะ มีการเบิกวัตถุดิบทางตรงไปใช้ คือไม้ที่ใช้ทำโต๊ะตัวนี้โดยเฉพาะ 100,000 บาท ก็จะถูกโอนเข้าเป็นต้นทุนของงาน 701 ของเราโดยตรงเลย ส่วนอีก 20,000 บาท เป็นวัตถุดิบทางอ้อม นึกภาพพวกตะปู กาว แลกเกอร์ ที่ใช้รวมๆกัน อันนี้จะยังไม่เข้าตัวงานโดยตรงนะคะ แต่จะถูกเอาไปพักไว้ในบัญชีใหญ่ที่ชื่อว่าค่าใช้จ่ายการผลิตก่อนค่ะ ถัดมาก็เป็นเรื่องค่าแรงกับค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ หลักการเดียวกันเป๊ะเลย ค่าแรงทางตรงก็คือเงินที่จ่ายให้ช่างไม้ที่ลงมือทำโต๊ะตัวนี้โดยเฉพาะ 70,000 บาท อันนี้ก็วิ่งตรงเข้าเป็นต้นทุนของงาน 701 เลยค่ะ ส่วนค่าแรงทางอ้อม อย่างเช่นเงินเดือนผู้จัดการโรงงาน 20,000 บาท กับค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้นในโรงงาน อย่างค่าไฟอีก 25,000 บาท 2 ก้อนนี้ก็จะถูกส่งไปรวมกันที่บัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตเหมือนเดิมค่ะ เพื่อรอวันที่จะถูกปันส่วนต่อไป มาถึงส่วนที่ 3 กันแล้ว การจัดสรรค่าใช้จ่าย เอาละค่ะ มาถึงขั้นตอนที่เป็นเสมือนหัวใจของเรื่องนี้เลย ที่จะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน จำได้ไหมคะ อัตรา 40 บาทต่อชั่วโมง ที่เราคุยกันไว้ตอนแรก ตอนนี้แหละค่ะ ที่เราจะเอามันมาใช้จัดสรรทั้งหมดเข้าไปในต้นทุนของงาน 701 ของเรา วิธีการคำนวณนี้ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลย เราแค่ต้องรู้ข้อมูลอย่างเดียวคืองาน 701 เนี่ย ใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงไปทั้งหมดกี่ชั่วโมง ซึ่งข้อมูลบอกเราว่าใช้ไปทั้งหมด 1,500 ชั่วโมง จากนั้นก็แค่เอาไปคูณกับอัตราที่เราตั้งไว้ คือ 40 บาทต่อชั่วโมง ง่ายๆเลย 1,500 คูณ 40 ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 60,000 บาท นี่แหละค่ะ คือยอดค่าใช้จ่ายการผลิตที่เราจะจัดสรรเข้าไปเป็นต้นทุนของโต๊ะตัวนี้ และนี่ก็คือการบันทึกบัญชีเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงค่ะ เราเดบิต หรือก็คือบวกเพิ่มเข้าไปในบัญชีงานระหว่างทำของงาน 701 อีก 60,000 บาท ขั้นตอนนี้แหละค่ะ คือการเอาต้นทุนทางอ้อมที่เราประมาณการไว้ล่วงหน้ามาใส่เข้าไปในตัวงานอย่างเป็นทางการ เพื่อให้ต้นทุนของโต๊ะของเรามันครบถ้วนจริงๆ ไม่ได้มีแค่ค่าของกับค่าแรง และเราก็เครดิตบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตจัดสรร เพื่อแสดงว่าเราได้ปันส่วนต้นทุนเข้างานผลิตแล้ว ไปกันต่อที่ส่วนที่ 4 ค่ะ งานเสร็จและขายได้ และแล้วในที่สุดโต๊ะประชุมของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ สวยงามเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะว่าพอของเสร็จแล้วเนี่ย มันจะถูกโอนย้ายจากสายการผลิต ไปเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่พร้อมขาย และสุดท้ายตอนที่ขายได้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอโต๊ะของเราเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องรวมต้นทุนทั้งหมดที่สะสมมาในตัวมัน มาดูกันนะคะ ก็จะมีค่าวัตถุดิบทางตรง 100,000 บาท บวกกับค่าแรงทางตรง 70,000 บาท และบวกกับค่าใช้จ่ายการผลิตที่เราเพิ่งจัดสรรคิดเข้างานสดๆร้อนๆอีก 60,000 บาท รวมเบ็ดเสร็จเป็นเงิน 230,000 บาท พอดีเป๊ะ นี่คือต้นทุนทั้งหมดของโต๊ะตัวนี้ค่ะ เราก็จะโอนย้ายยอดทั้งหมดนี้ออกจากบัญชีงานระหว่างทำไปเข้าบัญชีใหม่ที่ชื่อว่าสินค้าสำเร็จรูป ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราย้ายโต๊ะจากในโรงงานไปวางโชว์ที่หน้าร้านรอขายเลยค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่โต๊ะขายได้ หรือส่งมอบงานที่ลูกค้าสั่งผลิตค่ะ แล้วขายโต๊ะตัวนี้ไปในราคา 300,000 บาท ทีนี้จำไว้เป็นหลักการเลยนะคะว่าเวลาบันทึกบัญชีตอนขายของเนี่ยเราต้องบันทึก2คู่เสมอ คู่แรกคือบันทึกรายได้ เราก็เดบิตลูกหนี้การค้า 300,000 แล้วก็เครดิตรายได้จากการขาย 300,000 แต่ที่สำคัญมากๆเลยคือคู่ที่2ค่ะ เราต้องบันทึกต้นทุนของของที่ขาย หรือว่า cost of goods sold นั่นเอง เราก็จะเดบิตต้นทุนขาย โดยยอดต้นทุนจริงๆของโต๊ะคือ 230,000 บาท แล้วก็เครดิตสินค้าสำเร็จรูปไปออกจากสต็อกของเราค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้าย และเป็นส่วนที่พีคที่สุดของเรื่องนี้แล้วค่ะ ส่วนที่ 5 การปรับปรุงณสิ้นงวด ตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมด และเป็นจุดที่หลายคนอาจจะงงกัน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะค่อยๆดูกันไป มันคือการที่เราต้องเอาตัวเลขที่เราประมาณการไว้ มาเจอกับตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงๆค่ะ เอาละค่ะ จุดตัดสินอยู่ตรงนี้เลย ลองดูที่ฝั่งซ้ายนะคะ นี่คือค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริงๆ ทั้งหมดที่เรารวบรวมมาทั้งเดือน มีทั้งค่าวัตถุดิบทางอ้อม ค่าแรงทางอ้อม และอื่นๆ รวมแล้วได้ 65,000 บาท แต่พอลองมาดูฝั่งขวา คือยอดที่เราจัดสรรเข้างาน โดยใช้อัตราประมาณการ จำได้ไหมคะ 1,500 ชั่วโมง คูณ 40 บาท มันได้แค่ 60,000 บาท เห็นอะไรไหม ตัวเลขมันไม่เท่ากัน สภาวะที่ของจริงมันคือ 65,000 บาท แต่เราดันจัดสรรเข้างานไปแค่ 60,000 แบบนี้นะคะ ในทางบัญชีเขามีชื่อเรียกเก๋ๆของมันเลยว่า under apply overhead ถ้าจะแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตจัดสรรต่ำเกินไป ซึ่งในเคสของเราก็คือมันต่ำไป 5,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วเราจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงล่ะ หลักการมันง่ายมากค่ะ ลองคิดตามนะคะ ในเมื่อเราใส่ต้นทุนเข้างานไปน้อยกว่าความจริง 5,000 บาท ก็แปลว่าต้นทุนขายที่เราบันทึกไว้ตอนขายโต๊ะไป มันก็ต่ำกว่าความเป็นจริงอยู่ 5,000 บาทด้วย ถูกไหมคะ ดังนั้นเพื่อทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง เราก็ต้องปรับปรุงโดยการเดบิต หรือเพิ่มต้นทุนขายขึ้นมาอีก 5,000 บาท ให้มันสะท้อนความเป็นจริง แล้วก็เครดิตเพื่อปิดบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตค่ะ มาถึงบทสรุปกันแล้วนะคะ นี่คือหัวใจสำคัญที่อยากให้จำให้ขึ้นใจจากเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย 1. ต้นทุนแบบ normal costing คือการเอาต้นทุนทางตรงที่ใช้จริง มารวมกับค่าใช้จ่ายการผลิตที่เราจัดสรรเข้างาน 2. พอถึงสิ้นงวดต้องเอาของจริงกับจัดสรรมาเทียบกันเสมอ ห้ามลืมเด็ดขาด 3. ถ้าเกิด under apply หรือจัดสรรต่ำไป เราก็ต้องไปเพิ่มต้นทุนขาย ในทางกลับกัน ถ้าเกิด over apply หรือจัดสรรสูงไป เราก็ต้องไปลดต้นทุนขาย การปรับปรุงนี้สำคัญสุดๆเลยนะคะ เพราะมันทำให้งบการเงินของเราถูกต้องและน่าเชื่อถือ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของงานหมายเลข 701 ค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆ ซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าเราสามารถไล่เลียงและทำความเข้าใจได้ครบทั้งวงจรแบบนี้ นั่นก็แปลว่าเราได้เข้าใจแก่นแท้ของระบบต้นทุนงานสั่งทำอย่างทะลุปรุโปร่งแล้วล่ะค่ะ